สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way 69 ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของวิถีซามูไรและนินจาในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอันยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจหยุดยั้งเขาได้ ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นซามูไรคนแรก ผู้กล้าหาญที่ท้าทายอำนาจของราชสำนัก และกลายเป็นตำนานที่ยังคงสั่นสะเทือนใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ เขาคือ TairaNoMasakado เรื่องราวของเขาไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้ด้วยคมดาบ แต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี ความยุติธรรม และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มาซากาโดะคือผู้ที่พลิกโฉมหน้าของยุคเฮอัน จากขุนนางผู้ทะเยอทะยาน สู่กบฏผู้ประกาศตนเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่และท้ายที่สุดกลายเป็นเทพผู้พิทักษ์แห่งมหานครโตเกียว คุณพร้อมหรือยังที่จะไขปริศนาแห่งโชคชะตาของเขาไปพร้อมกับเรา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวของมาซากาโดะจะทำให้คุณต้องทึ่งในทุกย่างก้าวของชีวิต เขาจากจุดเริ่มต้นในฐานะขุนนางผู้สูงศักดิ์สู่การเผชิญหน้ากับความยุติธรรม การลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องผู้คน และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นตำนานอมตะ เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความเข้มข้นของการฝึกฝนวิชาดาบ การวางแผนกลยุทธ์ การรบอันชาญฉลาด และการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนินจาผู้ลึกลับ หรือแม้กระทั่งกองทัพของราชสำนักเอง ทุกรายละเอียด ทุกการตัดสินใจของมาซากาโดะล้วนส่งผลต่อชะตากรรมของแผ่นดินญี่ปุ่นในยุคนั้น เรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายใน ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าและการค้นพบความจริงอันเจ็บปวดที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของเขา เราจะเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยฉากอันน่าตื่นเต้นที่จะดึงดูดคุณเข้าสู่โลกของ